สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวิดีโอ SomchaiDIY วันนี้เกี่ยวกับเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ อุปกรณ์ที่ใช้สลับไฟระหว่างการไฟฟ้ากับไฟจากโซลาร์เซลล์จากคอมเมนต์ของท่านผู้ชมท่านหนึ่งอยากทราบวิธีการสลับไฟระหว่างไฟของการไฟฟ้ากับไฟจากโซลาร์เซลล์ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ ATS ไปแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนั้นไม่ได้เขียนวงจรที่ชัดเจนทำให้เข้าใจได้ยากวันนี้ผม วาดวงจรขึ้นมาใหม่และจะพามาดูของจริงที่มีการใช้งานจริงที่บ้านผม อุปกรณ์ ATS ชุดนี้เดิมทีในคลิปก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเห็นว่าผมติดตั้งอยู่ที่นอกบ้านนะครับเป็นชุดที่จ่ายไฟให้กับเวิร์กช็อปที่ ในโรงรถบ้านผมแต่ว่าช่วงหลังผมมีการเดินทางไปทำงานนอกพื้นที่ไปครั้งละหลายวันนะครับจึงไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์ในส่วนของเวิร์กช็อปเลยผมจึงย้ายอุปกรณ์ชุดนั้นมาติดตั้งเอาไว้ในบ้านที่ตรงนี้ต่อกับเมนเบรกเกอร์ตู้ไฟหลักของที่บ้านนั่นหมายความว่าถ้าโซลาร์เซลล์จ่ายไฟมามันจะจ่ายให้กับบ้านนี้ทั้งหลัง และเมื่อแบตเตอรี่หมดอุปกรณ์ตัวสลับไฟอัตโนมัติมันจะเปลี่ยนไปเอาไฟของการไฟฟ้ามาจ่ายแทนโซลาร์เซลล์ ระบบแบบนี้เป็นระบบที่ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับหรือที่เรียกว่าระบบ off grid เพราะว่าไม่มีการผสมไฟต่อเนื่องระหว่างใช้งานคือเราจะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งในช่วงเวลาที่เราใช้งานสายไฟเมนหลักจากการไฟฟ้ามาต่อที่เบรกเกอร์ตัวนี้และจากเบรกเกอร์ก็ไปต่อที่ ATS ฝั่งที่เขียนว่า R ก็คือ Reserve เป็นไฟสำรองคือเราจะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เป็นไฟหลักนะครับ เบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งนั้นด้านบนต่อมาจากสายไฟที่มาจากระบบโซลาร์เซลล์และออกมาทางด้านล่างแล้วก็ไปต่อเข้ากับ ATS ฝั่งที่เขียนว่า N ออกจาก ATS ต้องมารวมกันก่อนนะครับตรงนี้ต้องระวังให้ดีว่าฝั่งไหนที่เราเลือกเป็น L ฝั่งไหนที่เราใช้เป็น N จะต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับสาย L มาต่อรวมกับสาย L เท่านั้นนะครับและจึงกลับไปที่ตู้ไฟเหมือนเดิม การทำงานก็คือถ้ามีไฟมาทั้งการไฟฟ้าและไฟของโซลาร์เซลล์อุปกรณ์ ATS ตัวนี้มันจะเลือกไฟจากโซลาร์เซลล์มาก่อนนะครับแต่ถ้าไฟโซลาร์เซลล์ไม่มามันจึงตัดไปเป็นไฟของการไฟฟ้าในช่วงที่มีการตัดต่ออาจจะทำให้มีไฟวูบไปนิดหนึ่งครับประมาณ1วินาที แต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนใหญ่นะครับบ้านผมก็ใช้ระบบนี้มาพักใหญ่แล้วยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับสำหรับขนาดกระแสของ ATS นั้นผมใช้ 63 แอมป์นะครับที่ต้องใช้สูงก็คือผมไม่อยากให้เกิดปัญหาความร้อนในขณะที่ใช้งานนะครับผมไม่ได้คาดหวังว่าจะให้เบรกเกอร์ในชุดของ ATS ตัดไฟ ถ้าหากว่ามีใช้กระแสเกิน คือเรามีเบรกเกอร์ในตู้ไฟอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องนี้ ตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ และพร้อมกันนั้น ถ้าเกิดการช็อตมันก็ตัดไฟให้เราด้วยนะครับ ไฟที่มาจากการไฟฟ้าก็ใช้ 63 แอมป์นะครับ ส่วนไฟที่มาจากฝั่งของโซลาร์เซลล์นั้นผมใช้เพียง 32 แอมป์เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ผมไม่ได้ใหญ่มากมาย ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องสูงเท่ากับฝั่งของมาจากการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าในระบบโซลาร์เซลล์นั้นมีตัวตัดไฟเมื่อใช้กระแสเกินอยู่แล้วนะครับสำหรับขนาดของสายไฟที่ใช้ในตู้ของ ATS นั้นสามารถใช้ตารางเทียบแอมป์มาตรฐานทั่วไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น 32 แอมป์เราจะต้องใช้สาย 4 square mil ถ้าเป็น 40 แอมป์ต้องใช้สาย 6 square mil เป็นต้น สำหรับตู้ใส่ ATS นั้นผมใช้เป็นตู้พลาสติกขนาด 6 นิ้วครึ่งคูณ 8 นิ้วครึ่งนะครับ มันจะใส่ได้พอดี คือผมไม่อยากจะใช้ตู้ที่ใหญ่มากเกินไป มันจะเกะกะนะครับ แต่ว่าเราจะต้องดัดแปลงในส่วนที่เป็นฝาตู้เพื่อที่จะใส่อุปกรณ์ ตัวนี้จะเป็นตัววัดแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่เรามีอยู่มากแค่ไหน แบตเตอรี่เต็ม แบตเตอรี่อ่อนนะครับ จะได้ประมาณถูกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราที่ใช้อยู่นั้น มันจะใช้ได้หรือเปล่า มันจะใช้ได้นานสักแค่ไหน ผมเจาะรูขนาดเล็กเพื่อใช้สำหรับสอด LED เข้าไป เพื่อที่จะบอกสถานะว่า ATS กำลังจ่ายไฟจากซอสไหนอยู่ LED ตัวนี้ผมดัดแปลงทำขึ้นมาเอง แต่ท่านผู้ชมสามารถซื้อ LED ตาแมวทั่วไปมาใช้ได้เลยนะครับ มีขายอยู่ตามร้านที่ขายของออนไลน์เช่น Lazada นะครับ ราคาแค่ 25 บาท เป็น LED 220 โวลต์ เพื่อที่จะไปต่อกับจุดต่อบอกไฟสถานะที่ตัว ATS อุปกรณ์ที่ใช้ในโปรเจกต์นี้ผมจะ list เป็นรายการใส่ไว้ใต้วิดีโอนะครับ พร้อมลิงก์ของร้านค้าท่านเข้าไปเลือกดูได้นะครับ ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่น 12.12 ใน Lazada ราคาก็จะยิ่งถูกลงไปอีกครับ จุดต่อสายไฟแสดงสถานะการทำงานอยู่ที่ด้านบนนะครับโดยมีจุดต่ออยู่ตั้งแต่หมายเลข 1 ถึงหมายเลข 6 แต่ผมต่อเฉพาะการทำงานของ ATS ในฝั่งที่เป็น ฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับผมจึงต่อเฉพาะจุดหมายเลข 1 กับจุดหมายเลข 3 โดยเส้นไหนเป็น L เส้นไหนเป็น N ก็ได้ครับ สำหรับสายของตัวที่วัดระดับแบตเตอรี่นั้นไม่ได้ต่อมาจากใน ATS นะครับตัวนี้ผมเดินสายไฟไปต่อตรงที่แบตเตอรี่ที่อยู่นอกบ้านเป็นระบบ 48 โวลต์มิเตอร์วัดตัวนี้มันจะปรับให้เราเองนะครับว่าตอนนี้มันทำงานอยู่ที่เป็น 12 24 36 หรือ 48 หรือ 72 และมันก็จะวัดกำลังเป็นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ที่มีอยู่ เมื่อผมตัดไฟที่มาจากระบบโซลาร์เซลล์หลอด LED ก็จะดับลงทำให้เข้าใจได้เลยว่าตอนนี้ ATS เอาไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาจ่ายให้ที่บ้านผม
เมื่อหลอดไฟอันนี้ติด ก็คือเป็นการบอกให้รู้ว่าตอนนี้ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ แต่ถ้าดวงนี้ดับ ลองดูนะ ดวงนี้ดับ ก็จะ ใช้ไฟของการไฟฟ้า
และผมยังรู้ได้อีกว่าแบตเตอรี่ของผมเต็ม 100% อ่านแรงดันไฟได้ที่ 53.1 โวลต์ หวังว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่ได้สอบถามเข้ามาว่า ATS ต่ออย่างไร ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ